สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ โฟร์ Heart for You รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปท่องโลกสาธารณสุขกับผมบรรพตแก้วสว่าง คุณผู้ชมครับ สุขอนามัยในการใช้ห้องน้ำนั้นถือเป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้เรื่องอื่นครับ การรักษาความสะอาดสำหรับห้องน้ำจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่สำหรับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าแร่จังหวัดสกลนคร พวกเขากลับต่อยอดและพัฒนาสุขอนามัยในการใช้ห้องน้ำไปอีกขั้นหนึ่ง โดยการพัฒนานวัตกรรมใหม่ขึ้นมา ส่วนจะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ
ท่ามกลางจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นบนโลกกว่า เจ็ดพัน ล้านคนในขณะนี้นั้นนะครับ คงเป็นการยากที่จะบอกได้ว่าอะไรคือปัจจัยเสี่ยงที่สุดต่อสุขภาพของพวกเขา แต่อย่างน้อยๆ พวกเราทุกคนต่างก็รู้ดีครับว่า พื้นที่อย่างห้องน้ำห้องส้วม ที่แม้จะเป็นสิ่งจำเป็นทางด้านสุขอนามัยในการดำเนินชีวิตประจำวันของมนุษย์ แต่ทว่าความชื้นแฉะโดยสภาพของตัวมันเอง ก็ส่งผลต่อการเติบโตของเชื้อโรค อันเป็นปัจจัยเสี่ยงอย่างหนึ่งต่อสุขภาพของคนเราได้เช่นเดียวกันครับ วิกฤตการณ์ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นเมื่อต้นปี สองพันเก้า นั้นนะครับ นับว่าสร้างความวิตกกังวลให้กับคนทั่วโลกก็ว่าได้ เนื่องจากโอกาสการได้รับเชื้อนั้นมีค่อนข้างสูง โดยเฉพาะการได้รับเชื้อจากการสัมผัส ทั้งนี้ทำให้องค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนต่างรณรงค์ร่วมกันเพื่อคิดค้นวิธีการต่างๆที่จะมาลดความเสี่ยงดังกล่าว โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับจุดล่อแหลมอย่างห้องน้ำห้องส้วมครับ แม้จะดูแปลกตาอยู่บ้างในกลไกการทำงานของอ่างล้างมือของที่นี่นะครับ แต่ทว่านี่คือนวัตกรรมในการลดความเสี่ยงในการติดเชื้อได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับ ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าแร่จังหวัดสกลนคร โดยพวกเขามองว่าการควบคุมการไหลของน้ำด้วยเท้านี้ จะช่วยลดความเสี่ยงในการติดเชื้อได้มากกว่าการใช้มือสัมผัสโดยตรงครับ
คือตอนแรกก็ ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ คือรณรงค์ให้ประชาชนนี่ล้างมือบ่อยๆในเรื่องของวิกฤต ไข้หวัดใหญ่สายสายพันธุ์ใหม่นะครับ ก็อยากจะให้ทำแล้วอยากให้มันดูดีนะครับก็อยากมาทำทั้งข้างหน้าสถานีอนามัย ตอนแรกสาธารณสุขอำเภอไม่ ไม่อยากจะอนุมัติกลัวว่ามันจะเกะกะกลัวว่ามันจะไม่สวยเหมือนกับมาทำอะไรทำห้องน้ำข้างหน้าใช่ไหมครับแต่ผมบอกว่าผมจะทำให้มันสวย นะครับตอนแรกก็ยังไม่มีนะที่ ปิดเปิดน้ำแบบใช้เท้ากดยังไม่มีทำแบบธรรมดาก่อนนะครับ แล้วก็เห็นเขาออกทีวีในเรื่องของ ใช้เท้ากด อะไรที่ เจลล้างมือนะครับ มันก็ใช้ใช้สปริงเหมือนกัน ใช้สปริงเหมือนกัน ไม่ต้องห่วงในเรื่องของชาวบ้านเขาจะลืมปิดน้ำนะครับ เพราะว่าถ้ายกเท้าออกมันก็จะหยุดไหลทันทีเพราะว่ามันมีสปริงดึงวาล์วกลับ
การประยุกต์ใช้วัสดุราคาถูกไม่ใช่เพียงเป็นไปเพื่อการป้องกันสุขภาพที่ดีและการบริหารงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพเท่านั้นนะครับหากแต่มันยังสามารถต่อยอดพัฒนาไปสู่การสร้างสรรค์นวัตกรรมอื่นๆได้อีกด้วย
แต่ก่อนเป็นป้ายศูนย์แพทย์ชุมชนนะครับ แล้วพอ ปรับพอรัฐบาลปรับให้เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ เราก็เอาตัวหนังสือเก่านั่นแหละนะครับ มาพ่นสีเพราะว่าสีนี้ต้องทำตาม ที่เขากำหนดมานะครับ แล้วก็เพิ่มโลโก้เข้าไป โลโก้มันก็ต้องใหญ่ให้มันสมกับตัวหนังสือตัวหนังสือก็ใหญ่ป้ายก็ต้องใหญ่เพราะว่ามันเป็นของเก่านะครับ ใช้งบประมาณไม่มากนะครับ ทั้งสองป้ายป้ายข้างบนกับป้ายทางโน้นแค่สองหมื่นเอง <laughs> ทำประหยัดที่สุด
แม้จะตอบโจทย์ไม่ได้ในเรื่องของเทคโนโลยีอันทันสมัยหรือแฟชั่นหรูหราอย่างอ่างล้างมือระบบเซ็นเซอร์ที่มีราคาเฉียดหมื่น แต่ทว่าหากมองในแง่ของผลลัพธ์ด้านสุขอนามัยของอ่างล้างมือสุดประหยัดในราคาไม่กี่ร้อยบาทนี้นะครับกลับพบว่าแทบจะไม่แตกต่างจากอุปกรณ์ราคาสุดแพงเลยก็ว่าได้ มีหนำซ้ำอาจยังมีความทนทานมากกว่าด้วยซ้ำไป
นวัตกรรมที่ดีไม่ได้มีเพียงแค่ความแปลกใหม่หรือว่าประโยชน์ใช้สอยที่ดีเท่านั้นนะครับ หากแต่ความคุ้มค่าในการออกแบบยังต้องนำไปสู่การใช้สอยวัสดุอุปกรณ์ที่มีความประหยัดได้อีกด้วยครับสำหรับวันนี้ผมบรรพตแก้วสว่างและทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนครับพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ